อ่อมซีน
ใส่ผักคราด
ใส่ผักคาดโอ้
ใส่บักบวบ
โอ้ อะไรวะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มาแสบแสบคำยังไงน้ำกันเด้อครับ อืม เมนูอะไรครับวันนี้
อ่อมซี้น
อ่อมซีน
ใส่ผักคราด
ใส่ผักคาดโอ้
ใส่บักบวบ
โอ้ อะไรวะ
Wow.
นี่ไงผักคาดเราเตรียมมาแล้ว
ได้มาจากไหน
ส่งตรงมาจากนครพนม จัดสุดจริงสุดพุทธ เฮ้ ว้าวผักบวบด้วยนะ ผักหอมปลูกเองอันนี้
ผักบัว
ผักบัวหอมบัว ส่วนคนนี้
ปลูกเอง
ปลูกเอง <laughs> ใส่ถ่านสองกระสอบ อันนั้นมันเผา
หอมอ่ะ
ก็ผักหอมไง ไม่หอมได้ไงเรา
ปลูกเองเนาะมันก็ได้หอม
อ่า
หอมฉุย
หอมฉุน
หอมฉุน เรียบร้อย ไม่ได้เติมน้ำนะรอให้น้ำของบวบ
โอ้น้ำมันบวบของเรา
โอ้ยผักเยอะๆน่ะ ยุบหมดแล้ว ต้องเอาน้ำไปบอก
อ๋อ โอ้โห เดือดเลยอ่ะ นี่ครับโอ้โห นี่ อืม นี่ โอ้ <laughs> เล็บมือดำมึกอีกเช่นเคยนะครับ นี่พี่น้อง สูตรเด็ด หัวซีน ใส่ผักคราดออมซีนใส่ผักคราด แล้วก็พริก โดด คักๆเหมือนพี่น้อง สดห่อนๆนะนะ สุดแซ่บ นี่พี่น้อง อืม นัวครับ สุดยอดความนัว นี่พี่น้อง มาแสบแสบคำยังไงน้ำกันเด้อครับ อืม สุดเด็ด กับปิ้ง ปิ้งสีน้ำ นี่ครับ อันนี้ของเด็กน้อยนี่
มันใส่ผักคราดมันเดาดินแลบ
ใส่ผักคราดหอมๆเนี่ย ที่เด็ดคือแบบลูกโดด พี่น้อง อืม เบิดเมือง
เมืองไหน
เมืองแซ่บ
อีกแล้ว
อืม